ใครสนใจนะครับก็มาดูได้เลยตรงนี้เลยหนึ่งสยามบ้านไม้เรือนไทย บังเอิญมาเจอพอดีเนาะ ก่อนนะ เจ้าไหนไม่รู้เนี่ยบ้านน็อคดาวน์ เดี๋ยวเราจะขับวนแล้วมีคนมาต้อนรับแล้ว ขายถูกขายถูก บอกราคาเว้ย ไงนี่ล่ะ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งหลังคุณ ขออนุญาตดูบ้านหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ได้
โอ้หลังสูงก็มีหลังสูงตรงนู้นใช่ไหม
จะดูหลังไหนก็ดูเป็นหลังๆมันเปียก
จะดูทรงใหญ่แล้วก็ทรงตรงนู้นเห็น
มันเท่ากันหมด
อ๋อแต่มันยกสูงขึ้นเฉยๆใช่ไหม
จะดูตรงนู้นก็ขับไปนู่นเลย จะเอาจะได้เดินใกล้ๆไปดูตรงไหน
เอาดูหลังที่สูงๆหน่อยแล้ว
หลังเนี้ยเหรอ
ครับ
หลังนี้ห้องนอนเดียวอันนี้มันสองห้องนอน
ดูหลังสุดมันจะสูงๆหน่อย
หลังสุดนู่นวนไปเลย
โอ้มันจะเป็นบ้านไม้ต้นเสาเลยนาเท่าไหร่
หลังนี้330,000 หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
นั่นเห็นไหม แต่ไซส์เดียวกันเหรอครับเนี่ยไซส์พอดีเท่ากัน
มันมีไซส์เนี้ยเล็กหมดอันนี้ไซส์เดียวกันหมดอันนี้มีไซส์เนี้ยเล็ก
เดี๋ยวเรามาดูด้วย ไปขอไปเบิ่งก่อนมาเนี่ยใส่หมวกใส่หมวก ไม่ต้องใส่หมวกครับ โอ้ มองมาไกลๆนึกว่ามันหลังใหญ่ครับหลังนี้แต่เป็นไซส์เล็กใช่ไหมครับ กรุณาถอดรองเท้าโอเคโอเค ทำจากไม้อะไรครับเนี่ย
เป็นไม้แดงไม้เก่าอ่ะ
ผสมผสมกัน เหมาะกับบังกะโล
อันนี้มันทรงสไตล์รีสอร์ท
ห้องน้ำในตัว
จ้ะห้องน้ำในตัว
บอก 300,000ใช่ไหม
อันนี้ 330,000บ้านอยู่ไกลไหมล่ะ
อุบล
โอ้
หาไปตั้งไว้ที่สวนยางเขาคิดว่าจะเป็นบ้านน็อคดาวน์แบบไหนดี
มาหาดูมีเยอะแยะ
ทำจากไม้เก่า
มันจากเก่ามั่งใหม่มั่งแต่ใหม่จะเป็นพวกลายฉลุไม้ใหม่
โอ้เข้ามาก็กว้างนะครับ ห้องนอนหนึ่งพอดีพอดีครับนี่ ห้องน้ำประมาณนี้
ห้องน้ำลูกค้าต้องไปทำเอง
ครับ
ต้องเอาไปตั้งแล้วก็ทำให้ใหม่
ไปไอ้หน้างานอีกทีนึงเนาะอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรครับ
บาหลี จ้า
เผื่อใส่ห้องน้ำก็ไปทำเอง จะขออนุญาตดูหลังใหญ่ได้ไหมครับเนี่ยขอเดินดูหน่อยนะ
เลยค่ะ
หลังใหญ่นี่ กี่แสนเนาะหลังใหญ่
หลังใหญ่ห้า หลังนี้550,000คู่หนึ่งสองหลังได้500,000
สองหลังเลยซึ่งอันนี้ไซส์เดียวกันหมดเลย
หลังสองหลังกลางนู่น
ใหญ่หน่อย
520,000ห้องนอนเดียวนี้มันห้องนอนใหญ่น็อคดาวน์หนึ่งสยามเรือนไทย
หลังนี้จะสูงกว่าเพื่อนหน่อยแต่ว่ามันอยู่ทรงเล็กนิดนึง ให้ดูตรงนี้นะครับ นี่มาเลยครับตรงเขาหินซ้อนนะครับเนี่ยเขตต่อกันระหว่างฉะเชิงเทรากับปราจีนเนาะ
นี่เป็น
มันดูเขตไหนเนี่ย
นี่เขต พนมสารคามหลังกลางนู้นนะ520,000มีระเบียงกว้างหลัง
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับนี่ไงครับหนึ่งสยามเรือนไทยนะครับขายถูกติดต่อเบอร์ตามนี้ได้เลยครับ
จ้า
ก็ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับขึ้นไปเลย นี่เลยมันก็จะมีโซนด้านหน้าห้อง อยู่พอดีพอดีบ้านสวนครับพี่น้อง
ประตูออกห้องน้ำได้
มีเคาน์เตอร์ให้ด้วย มีตู้ นี่นั้นหน้าห้องประมาณนี้เลยครับ ตรงข้ามนะครับก็จะสไตล์เดียวกันคล้ายๆกันเลย
เท่ากันแต่ว่าระเบียงคนละฝั่ง จ้ะสวยรูปแบบ
มันเป็นทรงตัว L
ระเบียงมันกว้าง
โอ้ขึ้นไปดูเลยครับเดี๋ยว
ขึ้นไปดูไหม
มาตามซันโต้ลาวมา จะพามาดูบ้าน ไม้เรือนไทยนะครับ ของหนึ่งสยามนะครับ อันนี้สวยดีครับ มันจะเป็นระเบียงด้านหน้าเนี่ยเป็นทรงตัว L ไปเลย อันนี้ราคา 520,000นะครับ หลังเมื่อสักครู่นี้ 550,000นะครับ แต่แล้วแต่คนชอบครับ เปียกน้ำได้นะครับนี่ ทำพื้นสวยเลย ตอนนี้ก็เป็นช่วงให้เป็นล็อกตรงนี้ นี่ก็คงห้องครัวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ขนาดห้องมันก็จะดูสมสัดส่วนอันนี้เป็นไม่ได้ยาวนะครับ เข้ามาตรงนี้ได้เลย หลังห้องเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำโซนนี้ทะลุไปห้องครัวได้ ฮะอันนี้ก็อีกแบบนึง นี่เลยครับ ดูดีก็จะทรงไทยเลยครับ ไปได้แค่ดูเป็น แบบอย่างเพราะปกติจะไปดูบ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นตอนนี้เรามาดูบ้านไม้เรือนไทยบ้างครับ ทำบันไดลงมาข้างล่างครับ